โอเคกราบสวัสดีครับผม MasterPrame ครับผมเลยวันนี้ก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies ไม่ใช่ทะเลียเดี๋ยวกราบสวัสดีครับผม MasterPrame ครับผมและวันนี้ก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies Neighborhood Defense เวอร์ชัน1.3 เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับผมคือมันยาวมากจนผมไม่รู้จะพูดไงมันสั้นครับแต่ว่าก็นั่นแหละฮะแล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปผมเนี่ยก็สามารถย้อนไปดูตั้งแต่ตอนแรกได้ที่ playlist นะครับผมสามารถกดไปที่ช่องผมและดู playlist ได้เลยนะครับโอเค เอาว่าใครที่เคยดูแล้วก็ไม่เสียเวลาแล้วกันมาลุยเลยดีกว่าครับหลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันไป2ด่านครับแล้วก็เราได้ทำการลองตัว plant ตัวไอ้ลูกตาที่น่ากลัวมากๆประมาณหนึ่งครับแล้วก็อีกด่านหนึ่งเราได้ไปลุยกับด่านมืด ซึ่งไม่นึกว่ามันจะยากขนาดนี้นะครับผมไอ้ด่านมืดนี่โอ้โหแบบ ร้องอู้หูเลยอ่ะผมร้องอู้หูแบบมันก็เป็นหนึ่งในด่านที่ยากแต่ว่าไม่ได้ที่สุดนะมีที่สุดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน หรือผมจัด tier list ตัวนี่ดีวะตัว tier list ด่านที่ยากที่สุดที่เคยเล่นมาอย่างนี้ก็น่าสนใจนะแล้วก็มีผมจำได้ว่ามีน้องคอมเมนต์ว่าเหมือนด่านมันเปลี่ยนประมาณหนึ่งด้วยนะเดี๋ยว อาจจะไปเก็บงานกันที่หลังนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตัว ด่านหลักให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามันมีอัปเดตใหม่แล้วเนี่ยด่านใหม่มันจะออกทรงเป็นยังไงบ้างนะครับผมมา เพื่อเวลาเราลุยกันที่ด่าน62กันเลยดีกว่าครับผมโอเค แล้วก็เพิ่มเติมก่อนตอนแล้วเราได้ตัวบวก1ด้วยนะครับผมคือได้สล็อตเพิ่มบวก1แล้วก็มา ตัวใหม่แล้วเหรออ่ะเรามาดูกันนะครับผม มีตัวใหม่ตัวหนึ่งโผล่มาครับผมชื่อว่า Magician Zombie นะครับผมเอาล่ะทีเนี้ยก็ไม่รู้อยู่ดีครับว่าตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์อะไรอาจจะผมเดานะอาจจะเสกให้ plant เราหายหรือว่าเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้หรือเปล่าหรือเสกซอมบี้เพิ่มมาอันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอดูตอนไอ้นี่แล้วกันรอดูตอนสู้จริงนะครับผมคิดว่าคงไม่ยากเกินความสามารถสักเท่าไหร่นะโอเค ตอนนี้นอกจากตัว Magician Zombie ที่มาเนี่ยเราก็มีหลายตัวเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของ Protester ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยถ้าใครจำได้ครับตัวตั้งแต่ตอนเล่นพูครับไอตัวนี้คือถ้าเกิดตัวนี้เดินมาเมื่อไหร่ ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นฝูงซอมบี้ล็อตใหญ่มาเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะสามารถฆ่ามันได้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัว All Star Zombie ไอตัวนี้นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่ามันจะวิ่งเร็วเฉยๆเท่านั้นเองครับวิ่งเร็วแล้วก็ปาลูกฟุตบอลใส่ตัว plant เรานะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Coffin อันนี้ตัวถึกเฉยๆไม่มีอะไรนะฮะ ก็ตัวที่ควรกังวลจริงๆก็ควรจะเป็นตัว Protester เป็นอันดับแรกก่อนแล้วก็ Magician ที่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะมาเรามาเริ่ม set up stage ของเรากันดีกว่าครับผมอัดคลิปเรียงขอเช็คก่อนถ้ามาคลิปนี่ฮาเลยนะฮะ อัดแล้วใช่ไหมโอเคอัดแล้วนะ เสียงคงไม่พังผมว่านะถ้าเสียงพังก็ขออภัยล่วงหน้าแล้วกันลืมเช็คเรื่องเสียงแป๊บนึง นั่นไงแป๊บนึงครับเดี๋ยวตัดก่อน โอเคเมื่อกี้ขออภัยนะครับพอดีว่าเกิดเคสกรณีเดียวกับว่าผมเล่นกับเทเลเรียตอนสักตอนหนึ่งครับเดี๋ยวผมน่าจะพูดใส่ไมค์แบบนี้แหละคือ ลืมเปลี่ยนตัวเสียงให้เปลี่ยนตัว slot audio ให้มันไม่ตรงกันนะครับเพราะมันซ้อนกันแล้วมันจะอัดแล้วมันจะมีปัญหาตอนมาตัดอีกทีหนึ่งนะครับผมกลับมาสู่เรื่องเราก่อนตอนนี้นอกจากที่เราจะมีตัว Magician หรืออะไรเงี้ยครับที่มาใหม่เนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือ สถานภาพคืออะไรสภาพอากาศเทียนชีนะฮะ โอเค สภาพอากาศเป็นฝนตกเพราะฉะนั้น ก็ควรจะเอาไอ้ตัว lily pad ไปแน่ๆแล้วตัวหนึ่งที่ต้องเอาไปป้องกันไม่งั้นเดี๋ยวพื้นเราจะกลายเป็นน้ำทั้งหมดซึ่งอันตรายไม่ดีต่อเราเนี่ยแหละแล้วก็ ไม่มีตัวอันตรายอะไรมากที่ต้องใช้แพนเจาะจงอ่ะผมอาจจะใช้ตัว Toxic Shroom เป็นหลักด้วยนะเพราะถูกแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะแต่นี้ขอเอาตัวแสงก่อน ตัว Shroom เหมือนเดิมครับแล้วก็ตัวนี่ Toxic Shroom แล้วก็เอาจริงดูจากสภาพเนี่ยผมว่าถ้า Magician ผมต้องเอาตัวหนักๆเข้าสู้ ใช่พอฝนตกเดี๋ยวจะมีตัวหลังจากนั้นจะมีตัว Final ครับตัว Final Wave มันจะมีตัวซอมบี้ฟ้าผ่ามาซึ่งอันตรายเหมือนกันนั้น ต้องใช้ตัวที่ทำงานได้เร็วหน่อย จริงผมไม่เคยทดลองแบบตลกๆนะคือใช้ตัวแบบมหาปลัยเซตแบบ combo แบบพวก instant ล้วนๆนะครับลองสู้ดูก็น่าสนุกเหมือนกันนะแต่ว่า อาจจะเอาไว้ในโอกาสหน้าแล้วกันถ้างั้น อาจจะเป็นไอเดียดีในการต่อสู้นะก็ว่ากันแล้วกันเดี๋ยวนะเราต้องมีตัวโจมตีเริ่มต้นก่อนแล้วก็เราควรจะมี อะไรอีกนะทีนี้โจมตีใช่ตัวโจมตีหลัก ตัวโจมตีหลักเราเอาตัวอะไรดี ก็ต้องอย่างน้อยให้มีตัวที่แทงได้สักตัวหนึ่งเอาไว้กันไอตัว All Star ตัวอะไรที่เหมาะสมพอที่เอาไปเป็นตัวป้องกันในจาก Magician เราก็ไม่รู้เป็นยังไงใช่ไหมเอาตัวโอคูล่าไปก่อนแล้วกันตัวแรกเพราะว่าเรามีเพิ่มอีกสล็อตเรานี้ก็คือ plant เราสามารถใช้ได้เยอะขึ้น โอเคนะโจมตีหลักโอคูล่าต่อแล้วก็ Magician ผมยังไม่แน่ใจความร้ายกาจของมันนะก็เลยเอาไงดีไอตัวนี้เราไม่ได้เอาตัวนี้ไปไม่ อาจจะไม่ work ตอนนี้เพราะ monster อาจจะเยอะเอาตัวโกบูไปเพิ่มแล้วกัน ถ้าจะเอาอะไรไปกันก็เอาไอตัวนี้ไปกันดีกว่า เอาตัวโบนัสแบบ75ไปกันโบนัส Bob the Builder นะฮะ แล้วก็ตัวหนึ่งเราผมขอลองแล้วกันลองเซตมั่วๆดูอาจจะ work ก็ได้นะ instant อีกสักตัวหนึ่ง เฮ้ย Thumper ไม่ได้ใช้นานละ เอามาใช้ดีกว่ามาใช้ดีกว่าเป็นโบนัส plant ของเรานะฮะ อ่ะลุยเลยดีกว่าครับไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ ต้องดูก่อนแล้วกันถ้าไม่รอดก็เดี๋ยวรีกันใหม่ก็ได้ วางไม่ได้ใช่ไหมไปแล้วก็ ตอนนี้เพลงก็น่าจะแยกแล้วเดี๋ยวถ้าเสียงเบาไงผมตอนนี้ผมสึกเสียงเบาอยู่ เดี๋ยวหลุมแรกไม่เป็นไรหลุมต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงอะไรครับเนี่ย วางไปแล้วโอ้ ได้ไปกันข้างบน พลาดนิดนึงเมื่อกี้ เดี๋ยวเคลียร์ไปต่อ กันได้อยู่ถ้าเกิดไม่มีตัวถึกมานะฮะ ไอตัวอย่างน้อยคูณเฮขึ้นไปมาละ เฮมาละ ไปก่อน โอ้ ปะแล้วไปก่อน ที่เหลือเก็บแสงรัวๆแล้ว มา ปึ๊บโอเค เหลือต้องสังเกตน้ำแล้วอย่าพลาดก็พอละ Magician มาละดักก่อนเลย มาตีเลย Magician ทำอะไรเอ่ย ฮะ เรานะ อะเสกตัวเพิ่มเหรอ อย่าบอกว่าเสกตัวเพิ่มอะเสกตัวเพิ่มนี่คือบรรลัยเลยนะ ไปเอาไปแตกนั่นแหละ นั่นไงจริงด้วยเสกมาเพิ่มเรื่อยๆโอเค โอ้โอโอ้โอแล้ว เสกอะไรอ๋อเสกให้ตัวทำให้ตัวเป็น Magician ตามไปด้วยโอเคสบายละ สบายละกูเป็นกระแสงมันไม่ทันกันนะตอนนี้ ดูกัน แล้วตัวอีมาจากไหนวะนะ ผมน้ำละเวละ โอเคเริ่มยุ่งนะฮะตอนนี้เริ่มยุ่งเกินนะฮะ แสงมาเรื่อยๆหน่อยพี่แสงมาเรื่อยๆหน่อย เอาไปกิน นั่นแหละรอดไป ชิบหายลืมดูน้ำอีกแล้วนะขออภัย ลืมดูน้ำวุ่นวายเลยทีนี้ น้ำมันมาจากไหนอีกไหม บนนั้นรอดละ ไม่ทันจริงๆตอนนี้ตาไวไม่ทัน ตรงไหนไหม รอดไปโอเค ยังพอทนยังพอทนน้ำอย่าเพิ่งมาตรงที่กูไม่ต้องการแล้วกัน ตอนนี้ผมสังเกตน้ำก่อนโอเคมาหมดได้อยู่ได้อยู่ ลงไปก่อนเลย ไปรอดนะ แอะโอเค Protester มาแล้วนะ ตัดก่อนเลยเดี๋ยวไม่ทัน ทำไม pattern มันดูแปลกๆวะตอนนี้ นี่นะ ไม่มีโอเค เริ่มมาละเงินหายด้วยโอเคไม่เป็นไร วายตายโคตรวุ่นวายตอนนี้ ต้องมองบ่อน้ำด้วยไงตอนนี้ ไม่รู้ว่าบ่อน้ำจะมาตอนไหน โอเคซอมบี้ เราฟิวเต็มแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร หาเจอบ่อน้ำมาอยู่ตรงไหน ไม่มีโอเค มาหมดมาเต็มเลย นั้น Magician โอเคกลับมาเรื่องนี้ก่อนคือพอดีโฟกัสกับไอ้นี่ตลอดครับก็เลยไม่ได้ไอ้นี่ คือ Magician อะมีความสามารถพิเศษของมันอยู่เวอะไรไง Magician คือจะสามารถเสกให้ซอมบี้ตัวอื่นเป็น Magician เหมือนมันได้ ซึ่งหนูโหดนะ ผิดไปโอเค ยอมโดนไม่งั้นไม่รอด พี่ก็เกิดพี่ก็ช่วยเกิดเร็วๆหน่อยพี่ลูกตา เวง ข้างล่างละยันไปก่อน โอเคปลอดภัยละ ไปข้างบนปลอดภัยละข้างบนโดนกินโอเคเร็ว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 ช่วยจัดการเร็วๆหน่อย เวละ รอดได้รอดแหละ รอดแต่ตัวนี้โดนกินอ่ะ กินไปก่อน แต่ตีอ่ะตีแตกแน่ ตีแตกแตกแน่ โอเค รอดไป การโอเค ลงแล้วเราไปข้างหน้าแล้วละ เมื่อกี้ผมต้องมองแต่ข้างหลังนะเลยไม่ได้สังเกต งานมันโลกจริง ยังไม่ต้องก็ได้โอเค ตรงไหนเป็นบ่อน้ำเปล่าวะลืมสังเกตอะ ตรงไหนจะเป็นหลุมเป็นบ่อไหมโอเคตรงนี้ไปเลย โอเค มาแล้ว กินเลยโอเคปลอดภัย บอซอมบี้ทางไหน มาทางไหนฟรีไปเลย โอเค รัวๆรัวๆตอนนี้ งั้นก็สรุปง่ายๆครับ Magician ไม่อันตรายมากแต่ว่าเมื่อกี้ใช้ plant ผิดไปหน่อยผิดไปนิดนึงก็เลยพลาดไปหลายช็อต ซึ่งมันก็ไม่ส่งผลอะไรก็คือรอดแหละยังไงเราก็รอดละเพียงแต่ว่าเมื่อกี้แค่เสียดายหน่อย หลายช็อตไม่ควรพลาดเมื่อกี้ ไม่ควรพลาดแต่ตอนเลือก plant ละไม่ควรพลาดแต่ตอนนั้นละฮะ มันไม่ควรพลาดแต่แรก กลัว พึ่งอย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง เอาไปแดก โอเค รอดโอเคจบไปด่านแรกครับ สบายอยู่สบายอยู่ Magician ปวดกระบาลนิดหน่อยคือมันไม่ทันตั้งตัวกับ Magician นะครับผมเสียดายนิดนึงวิ่ง11นาทีเองสบายถ้า62อย่างนี้ก็สบายแล้วเดี๋ยวเราดูตัวต่อไปกันว่าจะยากขึ้นขนาดไหน ตัวใหม่ได้ตัวใหม่แน่ๆตัวหนึ่งละมาดูกันจะ โอ้ ฮะ what the <laughs> ว้าวว้าวซ่าเลยโอเคแต่ซอมบี้มีแค่เดี๋ยวเราเอาเรื่องกันซอมบี้ที่เราต้องสู้เลยนะมีแค่ซอมบี้ธรรมดาแต่ว่าตอนนี้คือเป็นเหมือนมินิเกมพิเศษให้เราเล่นนะครับเรามีโบนัสตรงนี้แสดงว่าเราต้องป้องกันไม่ให้ไอตัวซอมบี้ตัวเนี้ย มาถึงตรงข้างหลังนะครับ มาถึงตรงข้างหลังตรงนี้มาถึงตรงข้างหลังตรงนี้ป้องกันให้ได้โอเค บันเทิงละ บันเทิงละงานนี้ผมบอกเลย เฮ้ยเอานะเดี๋ยวอะไรวะ อ๋อ มันเอาหัวซอมบี้โบลิ่งเหรอ โอ้โห เดี๋ยว อะไรวะน่ะ อ๋อขึ้นลงโอ้โห โหดไปพี่ โหดไปโอ้โหกูต้องกันโบลิ่ง เหรอเนี่ย โอ้เชี่ย โอ้โหมาไม่หยุดเลย ฮึดฮึดโอเค โอเค ไปอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวชิบหายละโอ้โดนทีนึงเวละ ต้องอย่าโดนต้องอย่าโดนอีก โอเค โอเค แต่ว่าการอย่างเงี้ยคือยังไงก็ต้อง อย่างเงี้ยกันได้ไม่กี่ทีโอเคโอ้โห ไม่กี่ทีด้วยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดถ้าเกิดกูพลาดทีเดียวคือจบใช่ไหม อึดอึดอึดโอเคนิ่งละ ตาต้องไวใจต้องนิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ยากนะเนี่ย เอาพูดตรงๆแม่งยากมาก กดล่างปุ๊บ โอเค อันนี้ โอเค โอเค ทำไมไม่กันข้างหลังวะข้างหลังกูได้ถ้าเกิดหลบได้ตัวนี้กันเฉยๆโอเค ลืมไปเลย ในการฟรีเวแล้วไง โดนทีหนึ่งโดนไปสองทีละ เฮ้ยเกือบ โอ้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 หมดละหมดละ เพียวเลยทีนี้ ล่าง เดี๋ยวไฟนอลเวฟ ไม่เดี๋ยวโอเค ปึ๊บนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ ตกปะ โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยแม่งก็ยากนะผมพูดตรงๆแม่งก็ยากนะ ไม่ใช่ไม่ยากมันก็ยาก เมื่อกี้อ่ะ เห็นว่าหลบได้ตลอดนี่ก็โดนบ้างนะไม่ใช่ไม่โดนนะ โอ้โห อ่ะถ้าให้รีวิวเมื่อกี้ก่อนก็คือมินิเกมนั้นก็ถือว่า ใช้ได้นะกลางๆแล้วกันสำหรับผมนะเพราะว่า มันคือแบบให้กันเฉยๆอะครับให้กันเฉยๆแล้วแบบ มันบีบตรงที่ว่ามันเร็วขึ้นแค่นี้เองแต่ว่าถ้ามีภาค2คือแบบไม่ใช่ภาค2แบบเกมภาค2นะหมายถึงว่า ถ้ามีแบบมินิเกมเนี้ยเป็นรอบที่2คือจะแบบตัวอย่างสมมุติเช่นว่าแบบ อย่างใน ภาคแรกอะครับ Plants vs Zombies ภาคแรกมินิเกมอะ มันจะมี Walnut Bowling 2รอบด้วยกันคือ Walnut Bowling 1กับ Walnut Bowling 2อะ ถ้าเกิดไอ้ตัวเนี้ยมีอันที่2อะความยากก็น่าจะเป็นการที่ว่าแบบ ต้องเร็วขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้เกมมันไม่ casual พอ ด้วยอันนี้มองมุมคนเล่นเกมนะหมายถึงแบบ ถ้า มันไม่ยากถ้าเกิดมันยากเกินไปมันก็คนก็ไม่อยากเล่นถ้าเกิดมันง่ายเกินไปก็คนก็ไม่อยากเล่นเหมือนกันฉะนั้น เมื่อกี้ก็อาจจะกำลังดีแล้วก็ได้คือบีบหัวใจอะแต่ว่าอาจจะนานถ้าเกิดถ้าให้ยากขึ้นก็อาจจะให้นานกว่านี้หน่อยอะครับเพื่อให้มันบีบแบบบีบหัวใจนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้ชน3ทีก็ถือว่ายากมากแล้วนะ ไปต่อ อ้าวลืมดูเพจเมื่อกี้เชยลืม เวรตะไลลืมดูคุณสมบัติอ่านก่อน คือมันชื่อว่ามอโพ เหรอ มออ่านไงวะถ้าอ่านเป็นเวียดนามก็อ่านเฝอแล้วนะมอเฝอ มอโฟ สันนิถ้าเกิดเป็นเดี๋ยวนะมอโฟแต่ถ้าเป็น morphology จะเป็นสันฐานวิทยา ลักษณะคำพูดอ่ะ สภาพและเหมือนเป็นสรุปที่ ลืมสรุปอ่านว่าอะไรวะมอโฟไม่ใช่อ่านจีนเปล่าไม่ใช่สิเดี๋ยวนะฟังก่อน มอโฟสลูมโอเคมอโฟสลูม คำว่าหมอโฟผมเมื่อกี้กดแปลมาแล้วได้คำตอบว่าเป็นแบบเชิงแบบเปลี่ยนรูปร่างหรือสักอย่างนี่แหละแล้วความสามารถมันคือ ยิง magic spell ยิง magic spell ก็คือเหมือนไอตัวซอมบี้ที่เสก spell เมื่อกี้ครับแล้วก็สร้าง mushroom powerful mushroom ด้วยนะใช้ว่า powerful mushroom แต่ก็จะหายแล้วมันก็จะหายไปในบางเวลา มันก็หายไปในแบบแป๊บหนึ่งก็จะหายไปติดพิษหรอหรือยังไง เดี๋ยวลองดูแล้วกันแล้วก็ มากลับเข้าสู่ด่านของเราดีกว่าครับตอนนี้ก็คือ เป็นด่านธรรมดาแล้วก็มีหมอกฉะนั้น ไอเทมที่เราจะไปช่วยก็คือตัวของไฟนั่นเองครับ เราใช้ไฟแล้วก็มีตัวสุกี้น้ำกลับมาแล้วนะครับผมสุกี้น้ำกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เจอไปตอนรอบที่แล้วนะมีตัว Statue Zombie ที่ก็ไอตัวนี้คือมันจะพุ่งมาทำลายตัวแถวหน้าเราฉันก็อาจจะต้องใช้ตัวกันเพิ่มหรือไม่ก็หาตัวกันสักตัวหนึ่งอาจจะต้องใช้ตัวพับสลุมกันเป็นแนวหน้าไว้ก่อน อันนี้คือเดาแผนนะก็มีตัว โพเตอร์อันนี้ไม่เป็นไร Gardener นี่ครับปัญหาคือในเคสว่าถ้าเกิดผมจะป้องกันตัวไอ้เนี่ยครับไอ้ตัว Statue เนี่ยผมก็ต้องหา plant สักตัวหนึ่งมากันข้างหน้าแต่ว่าถ้าดันทะลึ่งมี Gardener โผล่มาเนี่ย Gardener ถ้าเกิดเหมือนกันเดินมาถึงปุ๊บมันก็จะฉีดพิษ3แถวหลังที่มันฉีดอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อันตรายอยู่อีกระดับหนึ่ง ถ้าอย่างนั้นก็อาจจะต้องกรองใช้วิธีเป็นการแบบเหมือนตัวด่านมืดครับคือต้องใช้ plant ให้ น้อยแถวที่สุดต้องใช้ plant ให้น้อยแถวที่สุดเพื่อให้มัน นั่นแหละ <laughs> ให้ตัวเนี้ยโจมตีไม่ได้ Gardener โจมตีไม่ได้แล้วก็ตัว Statue Zombie โจมตีไม่ถึงคือ Gardener คือไว้กันไม่ให้มันมาถึงแล้วนะครับโอเคถ้างั้นก็ตึงนิดนึงตอนนี้แต่นี้น่าจะตึงประมาณนึง เอาตัวอะไรไปช่วยดีทีนี้ ลอง Morpher Sloom แล้วกันน่าจะเป็นตัวโจมตีให้เราได้แต่ว่าต้องหาตัวถูกไปสู้ด้วยเดี๋ยวจะเป็นเหมือนรอบที่แล้วที่เอาตัวแพงไปสู้2ตัวแล้วไม่รอดนะฮะ ถ้าเอาตัวอะไรไปสู้ก่อนอาจจะเป็นตัว ไม่ไอ้นี่น่าจะลำบากเกิน มีตัวกระโดดด้วยนี่ก็แพงไปต้องหาตัวถูกสู้ครับหาตัวถูกอะใช่แต่ว่า ตัวไหนดีเอา Toxic ไปก่อนอ๋อใช่กับนี้ก็แพงแต่ต้องหาตัวถูกอะไรจะเป็นตัวถูกที่ช่วยเราได้หรือว่าตัวโจมตีที่ ลองดูแล้วกันใช้ Lightning Lead แล้วกันนะครับผมเพราะ Lightning Lead คือโจมตีได้ทุกตัวถ้าเกิดเอามาสู้ตอนเริ่มเกมก็น่าจะไหวอยู่ น่าจะพอไหวอยู่ เอาตัวนี้ไปเอาไปช่วยเพิ่มแสงให้ไวหน่อยเอาจริงอยากได้กาลิกนะแต่ว่าเอาตัว แทงดีกว่าหาตัวกันดีกว่า ตัวนี้แหละ ไป ลองดูนะครับอันนี้ลองดูนะไม่รู้ว่าได้ไหมนะ ตึงมือนิดนึง ออกมาละกี่ชั้น 4 5เฮ้ยใกล้ไปวะใกล้ไปเปล่าพี่5ชั้นเลยเหรอ ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ฉันต้องใช้วิธีการเปิดช่องก่อนโอเค ข้างล่างอ่ะ สว่างอยู่ โอเครอดไป เปิดช่องละ ต้องเช็คก่อนไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอดนะ ต้องเปิดให้เห็นไม่งั้นเดี๋ยวไม่รอด นี่ก็ที่เหลือก็ลุ้นว่า ลองเลยกันนะ นี่เป็นไง ดูดิ โอ้ อย่างนี้เลยเหรอ เป็นบีมแล้วช่วยอะไรได้วะ ถ้าเกิดฆ่าตัวนี้ตายปะถ้าเกิดจัดการตัวนี้ได้ก็น่าจะโอเค มาละ อ๋อนี่ไงช่วยยิงช่วยเอาตัวเล็กมาช่วยโอเค ดีอยู่ดีอยู่ ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวผมขอเอาตัว นี่ก่อนไอตัวอะไรนะลืมชื่อละ ตัวเลี้ยงลีดนี่เอาครบก่อนโอเคนี่ปลอดภัยละ โอเวละตรงนั้นข้างบนด้วยว่ะการไปก่อนนะ กินไปก่อนนะพี่กินไปก่อน เก็บแสงเพิ่มแป๊บหนึ่ง โอเค ตัวซุกี้น่ามาแล้วนะ โอ้โหมันมารัวๆเลย ใจเย็นใจเย็น ได้อยู่ได้อยู่แค่นี้ไม่อันตรายมาก ก่อนนะกินไปก่อนนะ ได้อยู่ได้อยู่ มาละไอตัวนี้มาละไอตัวนี้มาละตัวอันตรายนะ ก่อนแน่ๆแต่ว่ายังไงสิ โอเคกันได้ไป โอติ้งมาแล้วโอเคนี่ชนไปไม่เป็นไร ข้ามไปพี่ โอ้ข้ามไปนู่นเลยเหรอเวียนละ นี่เหรอ ข้ามไปก่อนไอ้เชี่ยใช้ฟรี โอ้โหมาให้ลืมเลย โอเค อ๋อพอฟูคือตัวนี้แหละคือตัวไอ้ตัวกระจิ๋วช่วยแต่ช่วยดีนะ แม่งยิง damage โหดเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่โหดอะ โอเค ขึ้นมาอีกแล้ว เปลี่ยนไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ เวละ ตัวซอมบี้ตัวกี้น้ำมันทะลุได้ไงตอนนี้ เวรตะไลก็ตอนนี้นะ ก่อนไปจัดการกี้น้ำกันค่อยว่ากันใหม่ เคลียร์ละ ข้างบนไม่เคลียร์ถอยไปก่อนถอยไปก่อน รัวๆเลย ปิดได้ปิดก่อนปิดได้ปิดไป โอเค ชั่วคราวได้ชั่วคราว ทันละ โอเคไอ้ข้างล่างรอดแล้วไอ้ข้างบนเนี่ยอย่างลำบากแล้วครับตอนนี้ ที่เหลือแค่ช็อตรอดละ ไม่น่ารอดไอ้นี่จะแตกละ อยู่กันยาวๆครับผม โอเครอดละรอดละ โล่งไปที เร่งสมการอะไรกัน โอเคเรียบร้อยครับผมได้ตัวใหม่มาแล้วครับผมน่าจะเป็น blower แหละคงไม่พ้น คงเอาไว้ช่วยพัดตัวนี้แหละครับ พัดตัวหมอกไป พุชซอมบี้ away นะครับผมแล้วก็ คิดว่าคงน่าจะกด speed ได้เร็วขึ้นก็โอเคละตอนนี้ก็จะเหลือทั้งหมด3 4 5 6 7 8 ด่านสุดท้ายนะครับผม โอเคก็คงต้อง หมดละวันนี้โควต้าการเล่นตอนนี้หมดแล้วนะฮะอุ้ย28 นาทีเหรอ ปกติไม่เล่นเร็วขนาดนี้นี่หว่าใช่ อย่าเลยพอไว้แค่นี้ก่อนแต่ว่าคลิปอาจจะไม่ได้ตัดเยอะเพราะว่ามันก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีตัดเยอะก็28 นาทีโอเคแล้วนะฮะผมโอเคก็ขออนุญาต จบตัวเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า blower ทำงานกันยังไงหรือมีอะไรพิเศษกว่าปกติหรือเปล่าแล้วกันนะครับผมตอนนี้ ว่าน่ามีอะไรแล้วมั้งนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจบ episode ที่ 5 ของอัปเดต 1.3 ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่ใน episode หน้านะครับผมไปปิดคลิปครับไปบ๊ายบาย